สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะสิป่นอีกแล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าก่อนเฮาสิไปป่น เฮาก็ต้องไปนึ่งข้าวเสียก่อนเด้พี่น้อง คันบ่นึ่งเดี๋ยวก็สิลืมนึ่งข้าว สิกินข้าวก็สิบ่ได้กิน คาแต่สิไปนึ่งข้าวค่ะพี่น้อง บาดทีนี้แม่บ้านก็สิมาล้างผักล้างหมี่ซีซอเด้อค่ะ ล้างผักที่เฮาสิไปลวกจิ้มป่นค่ะพี่น้อง ตั้งน้ำขึ้น เอาเกลือใส่หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง น้ำร้อนแล้วก็เอาผักกวางตุ้งดอกใส่ค่ะ แต่ว่าผักกวางตุ้งได้มาแต่ตลาดนี่ แก่แก่ ต้นบักใหญ่ว่ามันสิเป็นตาแซ่บ บ่แม่นเด้พี่น้อง แก่ บาดทีนี้ก็เอาผักเว้าม่วนใส่ค่ะพี่น้อง ผักขาค่ะ ผักขา ผักชะอมค่ะ ปิ้นซ้ายปิ้นขวา ตักขึ้นค่ะพี่น้อง ผักอันชะอมสุกแล้ว ผักอันกวางตุ้งสุกก็เอาขึ้น บาดทีนี้ผักกระเดาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง เอามาอุ่น ผักต้มผักแล้วแล้วก็มาทอดปลาทูกับทอดปลาแดดเดียวค่ะพี่น้อง ปลาทูนี่แม่บ้านสิเอาป่นจักโตหนึ่งเด้อค่ะ แล้วก็ทอดปลาก็ให้เด็กน้อยกินค่ะพี่น้อง ทอดปลาเสร็จแล้วแม่บ้านก็ตักพักไว้ค่ะ ให้มันเย็น แล้วก็เอาปลาดุกแดดเดียวกับปลาช่อนปลาค่อแดดเดียวค่ะ มาทอดค่ะพี่น้อง ทอดแล้วแล้ว มื้อนี้บ่ได้ทอดหม้อทอดเด้อค่ะ ทอดปลา ทอดใส่น้ำมันค่ะ เหลืองอุ้ยหุ้ย คือจั่งทอดหม้อคือเก่าค่ะ บาดทีนี้ก็มาต้มหม้อปลาแดกค่ะ ปลาแดกก็ต่อนก็เบิดแล้วพี่น้อง สิได้ไปหาซื้อมาไว้อีกค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็มาขั่วบักพริกค่ะ บักพริกนี่ก็แช่แข็งไว้แต่ดึกดำบรรพ์คือเก่าล่ะพี่น้อง ขั่วโคเลโคเล ขั่วไปขั่วมา ระวังมันนั่น บักพริกแตกใส่เด้อค่ะพี่น้อง ขั่วเสร็จแล้วก็สิมาตำค่ะ ตำมันป๊อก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 ปานนี้ ตำปานนั้น มืออาชีพตำ ตำป่นซื่อๆก็ได้เนาะ อันนี้แม่บ้านนี่แกะปลาทูไว้แล้วก็ตำใส่ ตำให้มันละเอียดเด้อค่ะ แต่ระหว่างตำแม่บ้านก็เก็บก้างออกนำค่ะ ตอนแกะแนมบ่เห็นนั่นหุ่งพี่น้อง เฮ็ดยามคืน แกะดึงก้างออกนำ คันเห็นก้างแล้วก็สิไปติดคอยามนั้น อันนี้แม่บ้านก็สิแบ่งป่นเด้อค่ะ อีกอันหนึ่งแม่บ้านก็สิแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ไว้ถ้ากินมื้อหลังค่ะ ป่นเทื่อหนึ่งได้กินสองเทื่อค่ะพี่น้อง แบ่งแล้วแล้ว นี่แม่บ้านก็ใส่ถุงไว้ แบ่งแล้วแล้วก็สิมาปรุงใส่ผงชูรสค่ะ แต่ว่าแม่บ้านบ่ใส่น้ำปลา แม่บ้านว่าหม้อปลาแดกนี่คือสิเค็ม แม่บ้านเลยผสมใส่กันก่อนค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่ง คันมันจืดมันจางจั่งใส่น้ำปลา นี่ฝีมือแม่บ้าน แม่บ้านก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพจเฟซบุ๊ก ยูทูบ ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ